ครับ เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงกรณีที่ ที่เป็นประเด็นที่สอบถาม ก็คือกรณีขาดประชุมติดต่อกันสามครั้ง ไม่ได้เกินสามครั้งนะครับ ติดต่อกัน ใช้คำว่าติดต่อกันสามครั้งโดยไม่มีเหตุอันควร ตรงนี้เราใช้กับสภาไม่ใช้กับนายกนะฮะสภาเนี่ยถ้าจะลาออกตัวรองสภาตัวรองประธานสภามีความจำเป็นจะลาออก ก็ไปขอต่อประธานสภา อันนี้คือฝั่งประธาน ทีนี้ก็คือกรณีถูกจำคุกนะครับ ถ้าใครเปิดดูกฎหมายเนี่ยนะครับ ท่านก็จะเจอคำว่ามีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกด้วยคำว่าจำคุกในกรณีนี้เนี่ยก็คือกรณีที่คำพิพากษานั้นถึงที่สุด ถ้าอยู่ระหว่างอุทธรณ์ระหว่างฎีกายังไม่ถึงที่สุดนะ หรือมีคำพิพากษาถึงที่สุด ให้กักขังอย่างนี้ไม่นับ เพราะการกักขังนั้นไม่ใช่การจำคุกอ่าแล้วก็พูดถึงกรณีของนายกนะครับ เมื่อกี้พูดแล้วมันรวนๆนะที่ผมเคยบอกว่าในมาตรา สามสิบห้าทับหนึ่งนะครับ ซึ่งแก้ไขใหม่ สามสิบห้าทับหนึ่ง นี้แก้ไขใหม่ยังไง เดิมเนี่ยนะครับ คนที่เคยเป็นอ่าสมาชิกอบต.นะครับ สมาชิกสภาเทศบาล หรือสธ.แต่ไม่จบม หก ขออภัยครับ แต่ไม่จบปริญญาตรี คือฝั่งสมาชิกเนี่ย เขาไม่ได้กำหนดเรื่องคุณวุฒิ เขาก็จะมาสมัครเป็นสหรือสมัครเป็นนายกอบจ.นะครับ คนที่จะสมัครเป็นนายกอบจ.เนี่ย กฎหมายเลยแก้ไขใหม่ บอกว่าไม่เอาละนะครับ สมาชิกอบต.หรือสธ.เนี่ย ถ้ายังไม่เคยจบปริญญาตรีมา ไม่เอานะครับ มาเป็นนายกไม่ได้ไปเรียนให้จบก่อน ยกเว้นว่าเคยเป็นนายกอบต.หรือเป็นนายกเทศมนตรีมาเอา แต่ถ้าเป็นสมาชิกสจ.เอานะนะพรรคพวกตัวเองนี่เอา สจ.สส สว เอานะครับ แต่ถ้าเป็นสอบต.สท.ไม่จบป.ตรีไม่เอา เพราะกฎหมายใช้คำว่าหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านต้องเป็นผู้บริหาร เป็นสมาชิกสจ.สมาชิกรัฐสภา หรือจบชั้นปริญญาตรี มันแก้ไขให้อยู่ในวรรคเดียวกัน ปัจจุบัน สามสิบห้าทับหนึ่ง นะครับ อ่าแล้วพูดถึงค้างอยู่ตรงนี้ นะครับเมื่อสักครู่เนี่ย ก็พูดค้างถึงตรงที่ว่าการปฏิบัติหน้าที่นายกหมายถึงกรณีไม่มีตัว ส่วนการรักษาราชการแทน มีตัว แต่ทำหน้าที่ไม่ได้เช่นป่วยต้องไปรักษา ส่วนการปฏิบัติราชการแทนมีตัว แต่ต้องการแบ่งหน้าที่ นะครับ การที่จะแบ่งหน้าที่ให้ใครนั้นเราเรียกว่าการมอบอำนาจคือมอบอำนาจในการอนุมัติการสั่งการการอนุญาตการพิจารณาต่างๆถ้ามอบให้รองนายก ก็ทำเป็นหนังสือ แต่ถ้ามอบให้ปกับรองป ต้องทำเป็นคำสั่ง และต้องประกาศให้ประชาชนทราบ ก็คือต้อง อ่า ต้องประกาศให้ประชาชนทราบนะครับ ใช้วิธีการประกาศยังไง อาจจะเอาคำสั่งไปปิดประกาศ หรืออาจจะทำประกาศทับในคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง ก็แล้วแต่แต่ข้อเท็จจริงที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือเกิดสองอย่างคือหนึ่งเกิดคำสั่งสองต้องประกาศให้ประชาชนทราบ นะครับอาจจะประกาศโดยใช้วิธีการในงานสารบัญ หรือใช้ตัวคำสั่งนะครับเซ็นแล้วก็ประกาศติดหน้าบอร์ด หน้าที่ทำการของอบจ.ก็ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ต้องมีสององค์ประกอบนี้ อ่า ต่อมาครับ มาพูดถึงหน้าที่ของนายก นายกมีหน้าที่สำคัญอยู่ สองสาม ประการที่กฎหมายกำหนดไว้ นะครับกฎหมายกำหนดว่าหน้าที่นายกตามมาตรา สามสิบห้าทับห้า เนี่ย หนึ่ง บังคับบัญชา นะครับ นายกมีหน้าที่ในการบังคับบัญชา หน้าที่สำคัญเลย คือข้าราชการพนักงาน คนที่มีอำนาจในการบังคับบัญชาข้าราชการรองจากนายกก็คือตัว ปลัดนะครับ กฎหมายให้ปลัด รองจากนายก นี่คือลำดับรองคือหน้าที่นายก นายกยังมีหน้าที่ วางระเบียบงานในอบจ.ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยคือกำหนดแบบแผนการทำงาน สอง นายกมีหน้าที่ในการรักษาการให้เป็นไปตามข้อบัญญัติ นายกไม่ได้มีหน้าที่ในการตราข้อบัญญัตินะครับ การตราข้อส่วนราชการหรืออบทอื่นเนี่ยสนับสนุนได้สองแบบเช่น เงินจัดสรร นะ เหมือนเน็ตมันไม่ไม่ดีไหมฮะ เฮ้ยวันนี้ทำไมมีปัญหาจัง <laughs> เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวดูสัญญาณถ่ายทอดนิดนึง เออ ก็เขียวนี่ ไม่ได้มีหน้าที่ นะ ไม่ได้ตราข้อบัญญัติ อบจ.มีหน้าที่หลักอย่างหนึ่ง ก็คือทำหน้าที่ในการสนับสนุนนะครับ สนับสนุนในด้านของอุปกรณ์ หรือจัดสรรด้านงบประมาณ เพื่อไปดูแลอปท.อื่น สภาตำบลปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ก็คงไม่ต้องไปดู ก็ไปดูอปท.อื่น คืออะไรก็ตามที่เกินอำนาจของท้องถิ่นในรูปแบบอื่นเนี่ย อบจ.ก็อาจจะมีอำนาจเข้าไปทำพัฒนาดูแลศูนย์เด็กเล็ก อันนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐาน หน้าที่ของสภานะครับ สภาเนี่ยมีหน้าที่เลือกกรรมการสามัญ แต่งตั้ง และก็เลือกกรรมการ สภา อบจ.สามัญ แล้วก็มีหน้าที่ดำเนินการการประชุมตามข้อบังคับนะครับ ว่าด้วยการประชุมสภาท้องถิ่น อันนี้คือหน้าที่ของสภา